กาพย์ฉบังสิบหก ขึ้นกงจงสำคัญ ทั้งกลปนกัน รำพันมิ่งไม้ในดง ไกลกลางยางยูงสูงระหง ตะลิงปลิงปริงปะยง คันทรงส่งกลิ่นฟินฟาง มะม่วงพลวงพลองช่องนาง หล่นเกลื่อนเถื่อนทาง กินพลางเดินพลางวางเนิน เห็นกวางย่างเยื้องชำเลืองเดิน เหมือนอย่างนางเชิญ พระแสงสำอางข้างเคียง เขาสูงฝูงหงส์ลงเรียง เรื่องร้องสองเสียง สำเนียงน่าฟังวังเวง กลางไพไก่ขันบรรเลง ฟังเสียงเพลียงเพลง ซอเจงจำเรียงเวียงวัง ยุงทองร้องกระตงโหงดัง เพียงของกองระฆัง แตรสังกังสดานขานเสียง